ครับมาดูครึ่งหลังกันต่อครับครึ่งแรกสีขาวปากคลองใต้บี นำอยู่ครับ หนึ่งต่อศูนย์ครับสีขาวสีฟ้าน้องเอวาเอ ไปได้ไหมตรงนี้ ทีม แต่ละทีมก็ซ้อมกันมาดีครับส่งแข่งกันบ่อยได้ประสบการณ์ครับ สมภพแก้วมีศรีคืนให้กิตนพงษ์มาน้อย สมภพมาให้กับณัฐพงษ์โพธินยิงแม่ไม่ได้ครับ
โอ้ย กูเกลียดไอ้ตัวนี้ว่ะกูอะ
สมกิจ ณัฐพงษ์โพธินมาให้สมกิจสามัญเขตกร ออกไปทางซ้ายอีกทีให้กิตนพงษ์มาน้อย ตั้งต้นใหม่ที สมกิจ กิตนพงษ์ สมกิจ
อันนี้
ยิงไกลนะครับแม่ตรงนี้โดนผู้เล่น ของทางฝั่งทีมปากคลองใต้ออกไปเล่นมุมเร็วมาณัฐพงษ์ มาที่ณัฐพงษ์โพธินอีกที ตั้งต้นใหม่อีกที ที่กิตนพงษ์มาน้อยกิตนพงษ์ทำไงออกกลางไป โอ้ศิวะโอ้
บอกยอมรับเลยที่ว่า
พวกเดียวกันนั้นน่ะ
ในแถบ
<laughs> เออเขาบอกห้าม
หายเลยบอกโอ้โห
โอ้ยลูกนี้ไม่ตรงกรอบเกือบได้ลุ้นเหมือนกัน แต่บริเวณนี้ค่อยๆสกัดเอานะ เออ เริ่มไปทางกราบซ้ายใหม่ครับน้องเอวาพลิกไปได้ไหมณัฐพงษ์โพธินปฐมชัย ยิงได้ไหมโอ้โหเรียบร้อยเลยครับตรงนี้ โอ้โห ศิวะอ้นบุตรคนเดิมครับสองศูนย์อีกแล้ว
ถ้าเป็นแต่ก่อนนะถ้าถ้าเป็นแต่ก่อน
โอ้โห
ฟุตซอลในกำแพงที่ไหนมัน
ศิวะอ้นบุตร
ถ้าเป็นสมัยก่อนนะ
หมายเลขสิบ
ไอแหบมาไอยักษ์มาแต่ก่อนชินเชษเจริญการแว่นนะเอามาแม่งดวนปึ้งแต่ก่อนเจออาจารย์เต่าของวังแขมอะวังแขมก็ตัวดี วังแขมเล่นดี
สองศูนย์แล้วครับโหงานหนักสองเท่าของทางฝั่งทีมน้องเอวา มาอีกไหม เปิดไม่ทะลุครับมาตรงนี้สมภพเจอปฐมชัยครับ สมภพแก้วมีศรีคืนหลังมาให้กับ ทรงพลเหมทุรินมาที่ทรงกิจ ออกมาณัฐพงษ์โพธินออกมาให้สมภพ ยิงไกลครับไม่ไม่เข้ากรอบครับทรงกิจสามัญเขตกร นี่ก็อดีตกำแพงเพชรเอฟซีเหมือนกันตอนนี้เป็นครูไปแล้ว
ก็เหมือนรอบรองอ่ะนี่นี่เป่าคู่จันทร์ถูกอ่าเชษเชษเจริญการแว่นกล้วยแหบเจอวังแขมอะ
ณัฐพงษ์บังไว้ครับตรงนี้
วังแขมรับก่อนสามศูนย์นะ
สะบัดเปิดมาด้านข้าง
กลับมาแพ้หกสาม
สมภพ เกี่ยวไม่ทันแล้วครับ
สู้ความเก่าไม่ได้
บอลไม่นิ่งจะเล่นเป็นการผิดกติกาเปลี่ยนข้างเล่นครับ
ปีปีที่แล้วที่ว่าของของ
ไปสมภพ ณัฐพงศ์ พงศ์ออกซ้ายไป ยิงทีแม่เซฟได้ครับตรงนี้เคลียร์ไปไกลๆ โอ้ อ่า ศิวะว่าวันนี้สะใจตัวเองครับ จะมัวจะเป็นสกัดหรือยิง เออปาบมาตรงนี้ สมภพมาให้สองพล โดนปฐมชัยเคลียร์มา วิรยุทธ์บุญอ้อมหนุนเข้าไปใหม่ ให้สมกิจ ปฐมชัย สองพล เกี่ยวไว้ได้ครับแถวสองบังไว้ได้ครับตรงนี้ เขี่ยออกมาซ้ำดาบสองไม่ได้ครับ โอ้โห ยังขึงต่อเนื่องครับน้องเอวาเอแต่สกอร์ตามอยู่ศูนย์ต่อสอง ไปได้ไหมตรงนี้ สมกิจบอลติดปฐมชัยครับไปให้กับ โอ้โหลูกนี้ไม่ผ่านวิรยุทธ์บุญอ้อมครับเกือบไปครับพานุพงษ์รำไพเราะ
แต่แต่สู้แต่สู้ทางต่างไม่ได้หรอกลูกลูกเกมสู้ทางต่างไม่ได้
ศิวะยกมาให้ปฐมชัยลงล็อกเข้ามา ไม่ไม่ได้ครับ
มึงดูอย่างขนาด
เกมใหม่ครับอานนท์ม่วงทอง ขวามาให้ อิทธิพงษ์โพพยัคฆ์ เอาคืนมาโฮไม่ไม่รู้กันครับ ยังดีเข้ามา เติมได้ทันครับทรงพลเหมทุริน เปิดมาอุ้ยยิงโอ้ยไม่ได้ไปเด้งจังหวะที่สอง โอ้บอลกิ้งเข้าไป อานนท์ม่วงทอง ตีตื้นมาเป็น หนึ่งต่อสองครับ ขอเวลานอก โอ้โห แจ็คแจ็คสายแจ็ค โอ้โหสู้กันสนุกนะครับ ต้องขอบคุณนักกีฬาทุกทีมที่ส่งทีมเข้าร่วมทำการแข่งขันในครั้งนี้ ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนด้วย มาดูช่วง ที่ขอเวลานอกกันต่อครับ อนุพงศ์ลองยิงไกลไม่เข้ากรอบครับ
เจดำอ่ะ
เริ่มใหม่ครับทางฝั่งทีม
ไอ้ซิ่งอ่ะมัน
เอวา
มันมัน
ส่งพลเหมะทุริน
จังหวะ
ออกขวามา
วางเท้ามันยิง
ส่งพลได้บอล
ซ้ายแล้วขวา
ขึ้นหน้าไม่ได้ขึ้นหลังมาให้อานนท์ม่วงทอง อานนท์ให้สุทธิพงษ์โพพยัคฆ์เปิดออกตรงกลางมาอานนท์ สุทธิพงษ์โพพยัคฆ์ โอ้รับไปได้เอาอีกทีนึงไม่เกือบได้ลุ้นเลยครับ ทำงานหนักเลยครับเฉลิมพันธ์ผู้รักษาประตูเฉลิมพันธ์ยานรังสี อานนท์ม่วงทอง
ใส่ปั๊มเล่นไม่ได้เมื่อวาน
มา รับมาเฉลิมพันธ์ ยกมา รับไม่ได้ครับ สมกิจลองยิงโอ้ประตูเซฟได้ครับ ปิยกุลปิยไมยคงเดชเคลียร์ทิ้งออกด้านข้างมา คู่ต่อไปเตรียมตัว
มึงเป่าปุ๊บกูกดอะแค่นั้นอะมึงมองหน้ากูกูรู้ แค่แค่ปัญหาแค่นี้นะ หันมาถาม
ตำรวจภูธรพบกับสนามฝุ่น เอฟ ซี เฉลิมพันธ์ยันรังสีครับผู้รักษาประตู เปิดมาอ่าลูกนี้มาสมพลเล่นต่อมา สมพลออกซ้ายไปสุทธิพงษ์โพพยัคฆ์ให้สมพลเหมทุรินยิง ไม่เข้ากรอบ อนุพงศ์ ได้ไหมลูกนี้สมกิจโอ้ไม่เข้าครับสมกิจ <coughs> ยังลุ้นกันอยู่ครับ อานนท์มงสะบัด ลงไปถึงสุทธิพงษ์โพพยัคฆ์ทันไหมบอลออกไปครับทางฝั่งปากของใต้บีจะได้คิกอินเข้ามา
ไม่ตาก
เล่นตันมายิงไกลโอถมชัยสมถะธัญญากร
เมื่อวานถึงจะมา
เริ่มออกบอลเร็วมาที่สมกิจเลยครับวิรยุทธ์ ถือว่าบล็อกออกไปครับ เล่นออกสั้นเร็วไป
เนี่ย
ยกมาให้ศิวะอ้นบุตร มาที่สมกิจยิงสวนติด สมผลได้บอลอีก สมกิจออกขวามาให้สุทธิพงษ์โพพยัคฆ์ เป็นปิยกุลเคลียร์ทิ้งยาวออกมาครับ
เหี้ย
ยังนำอยู่ครับสีขาวปากของใต้บีสีฟ้า
เวลาที่เขาเสมอกัน ก็เสมอไอ้เหี้ย
น้องเอวาเอ
เวลาที่เขาแพ้กันแม่งก็แพ้ไอ้เหี้ยพอเวลาเขาชนะตัวก็ชนะบอล
ครึ่งเวลาหลัง คู่ต่อไปตำรวจภูธร สนามปุ่นเอฟซี หลงกิจยังได้บอลอยู่ครับ ไม่เข้ากรอบครับ ปากของใต้บี โอ้พานุพงศ์จับไม่อยู่ครับตรงนี้ ทางฝั่งทีมน้องเอวาเอขอเวลานอกครับหนึ่งครึ่งขอได้หนึ่งครั้งในแต่ละทีม โอ้ก็สนุกสนานกันดีครับยังมีอีกหลายคู่ครับ ใครที่ไม่ติดภารกิจธุระการงานที่ไหนก็ มาชมมาเชียร์กันได้รอบนี้เริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ
สำหรับผู้ที่สนใจนะครับนะอยากจะได้เสื้อสโมสรของสุโขทัย เอฟ ซี แล้วก็สโมสรกำแพงเพชร เอฟ ซี ในราคาจำหน่ายที่สโมสรในราคาของสุโขทัยนี่หกร้อยห้าสิบบาท นะของกำแพงเพชรนี่ในราคาห้าร้อยบาท นะวิธีการง่ายๆคือ บัตรจำหน่ายในราคาใบละสิบบาททายผลว่าใครเป็นแชมป์ปีหกสิบ มีบัตรจำหน่ายในวันพรุ่งนี้นะฮะ นะครับ นะ ง่ายๆนะวันนี้เรายังไม่จำหน่ายเราจำหน่ายในวันพรุ่งนี้ให้มีการตื่นเต้นสักหน่อย นะครับก็ต้องขอประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้อง นะที่รักฟุตบอลนะครับอยากจะได้เสื้อของสุโขทัย เอฟ ซี หรือว่ากำแพงเพชร เอฟ ซี ไว้ใส่ นะครับเป็นของแท้ นะที่ทางผู้สนับสนุนรายการ นะครับได้จัดหามานะฮะ นะ เดี๋ยวก็คงจะมีแขวนให้ได้เห็นเมื่อวานนี้มีแขวนอยู่นะครับนะสองตัว นะครับก็ เชิญชวนต่อได้เลยนะครับ
ขอบคุณคุณพี่เสมียนสมถะธัญกรนะครับที่มาร่วมด้วยช่วยกัน มาดูเวลากันที่เหลืออยู่ครับครึ่งเวลาหลัง น้องเอวา สีฟ้าเอวาเอสีขาวปากคลองใต้บีสีขาวนำอยู่ครับสองต่อหนึ่ง สงกิตมาอัดเข้ามาได้ไหม โดนปิยกุลปิยไมยคงเดชสกัดออกไปครับ เปิดมาตรงนี้ บอลเข้า มาในเส้นหรือว่าเกินสี่วิเหยียบเส้น มีสองสามเคสนะครับลูกนี้ อ๋อเปิดมาติดสีวะอ้นบุตรออกไปครับได้คิกเอ็นอีกข้างหนึ่ง เปอร์เซ็นต์การครองบอลนี่น้องเอวายังได้มากกว่าแต่สกอร์น้อยกว่าครับ อานนท์ม่วงทอง อดีตกำแพงลูกก็อดีตกำแพง
ผมว่าเล่นยากนะ
ได้ไหม ณัฐพงษ์โพธิน
ใช่
มาลูกนี้ โอ้โหไม่ได้ครับประตู super save เออ อ่าผู้ตัดสินอาจจะว่าบอกเป็นลูกแฮนด์บอลผู้ทางผู้เล่นก็ อ่าเสนอความคิดเห็นว่าไม่โดน
การแข่งขันมันก็ต้องมีอย่างนี้นะครับเนาะ ใจเย็นไว้ <laughs> กล้องมีอยู่นะครับเนี่ยกล้องยังบันทึกไว้ <laughs> ยังไงเดี๋ยวดูที่กล้องได้
สมกิจสามัญเขตกรครับ อยู่ห่างห้าเมตรห่างกรอบจุดเขตโทษครับ เอาไม่เข้าเซฟได้ครับตรงนี้โอ้โหเฉลิมพันธ์ เฉลิมพันธ์ เฉลิมพันธ์ยานหลังสีครับเซฟได้ครับตรงนี้
ปากของใต้บอกรอดตายเหมือนควายขวิด
ได้เล่นต่อเนื่องครับจังหวะนี้ของทางฝั่งทีมน้องเอวาเอ ทีมไม่เข้ากรอบครับทรงพลเหมทุริน เวลาก็คืบคลานเข้ามาเรื่อยๆนะครับ สมกิจเอาบอลลงทันไหมไม่ทันครับบอลออกไปครับ ศิวะโอนบุญครับเป็นผู้ทำสองประตูแรก เอาลงนี้ วิรยุทธ์บุญอ้อม สองแตกรับไม่อยู่ก็เป็นลูกเตะมุมของทางฝั่ง ปากคลองใต้ บีครับ ทีม เอ ตกรอบไปแล้วแล้วก็ทีม บี อัดเข้ามาอีกอ้าวตรงนี้ อุ้ยตรงนี้แม่ยิงด้วยความอัดอั้น เออ เริ่มแก้ใหม่ครับ กิตนพงษ์มาน้อย ออกไปทางซ้าย เออเตะบล็อกเองครับตรงนี้ถือว่าโอนบุตร ทุ่มเทและเกินปากของใต้บีวันนี้ เริ่มเกมใหม่ครับ
แบบนี้ยกให้แสง
เซฟได้เลยครับเฉลิมพันธ์ยานรังสี สองพลแม่โรงเรียนสัตว์ไม่เข้ากรอบอีกว่าทีมนำเล่น กดดัน นิดนิดทีมตามยิ่งกดดันหนักๆเลยครับ เอกยุทธบุตรอ้ำบุตรอ้อมฮะ เอาลูกนี้ ไปได้ไหม โอ้พลิกมาไหมลูกนี้ โดนออกไปครับลูกนี้ได้คิกอินเข้ามาครับทางฝั่งปักใต้บี หนามอยู่ครับสีขาว เดินสั้นมา ผสมชัยไปได้ไหมศิวะอ้นบุตร ศิวะล็อกบล็อกไม่อยู่ครับ อีกทีนึงทรงพลโฉบมาได้ครับออกขวามาให้สมเกตสมเกตเปิดมาติด โดนตวัดออกมาได้โดยปฐมชัยสมถะธัญกร ลงไปใหม่ครับตรงนี้ สุทธิพงษ์โพพยัคฆ์ ไปได้ไหม สุทธิพงษ์ เดินเกมบุกเต็มสูบเลยครับตอนนี้ทางฝั่งน้องเอวาเอ ไปได้ไหมพลิกหลบกลับมาด้านหลัง สองพลเหมะทุริน ณัฐพงษ์โพธินเปิดมาติดศิวะอ้นบุตรครับ วันนี้ได้กินข้าวต้มกลางสนามแน่หมายเลขสิบ บล็อกลูกอันตรายให้กับเพื่อนๆได้ ยกมา อนุพงษ์มงชงมาเข้าทาง เอวายิงมาติดบล็อกศิวะอ้นบุตรอีกครับลูกนี้ อ่า เอา power play มาแล้วครับ ไม่ได้ครับโดนสกัดออกไปอีกครับ เวลาก็คืบคลานเข้ามาเรื่อยๆครับความกดดันตกหนักไปทั้งสองทีมทั้งทีมที่จะตามตีเสมอและทีมที่จะถูกตีเสมอ ไปแล้วครับลูกนี้ ไปได้ไหม เปิดเข้ามา โอ้โหเสมอจนได้ครับณัฐพงษ์โพธิน โอ้โหยืนอยู่โล่งๆเลยครับ
โกทินอัศวินโกไทยบ้านใกล้กันครับ
เสมอเลยครับ หนึ่งเออสองต่อสองครับ
เสมอเมื่อกี้นี่
เริ่มเกมใหม่ครับปิยกุล มา ให้ศิวะอ้นบุตร เปิดกายไปให้ปฐมชัย ยิงอีกทีศิวะอ้นบุตรมา จะให้สะใจลูกที่สามยังไม่เข้ากรอบครับ เริ่มกันใหม่ครับทางฝั่งทีมกฤษณพงษ์มาน้อย โอ้ข้ามคานไปไกลเลยครับ <laughs> ความสนุกเร้าใจตื่นเต้นยังมีอยู่ทุกนาที ไปได้ไหมไปแล้วลูกนี้ภานุพงษ์รำไพเราะ ภานุพงษ์ อยากได้บอลอยู่ไหมยกหนีไป ผู้ตัดสินให้ทางฝั่งทีมปากคลองใต้บี ได้เล่นฟรีคิกลูกนี้ครับ
ก็เนี่ยมึงถามว่าเสียเปรียบไหม
ภานุพงษ์รำไพเราะจะเล่นเองหรือไม่ ลุ้นกันสนุกระทึกใจนะครับ
เอ้าไอ้เชี่ย
มาลูกนี้ไปโอ้โดนโต้แล้วครับลูกนี้ สกัดไปได้ครับแม่ปฐมชัยสมถะธัญญากร ถือว่าโอนบุตรปากของใต้บีจะเปิดขึ้นมาครับ ปฐมชัยทำไงปฐมชัยเปิดมาลูกนี้เลยศิวะไปครับ อ้าวเราก็ได้ดูจุดโทษกันจนได้ครับเสมอกันที่สองต่อสองครับสีฟ้าปากน้องเอวาเอสีขาวปากของใต้บีครับ
ลูกออดอ่ะเวลามึงเห็นในทีวีไหมน่ะออด ยาวอย่างเงี้ยมึงต้องอย่างเงี้ย
เป็นไงครับนะดูบอลมันๆ <laughs> เดี๋ยวมีมันอีกหลายคู่เดี๋ยวครับไม่เป็นไร
รู้ไหมล่ะไอ้เหี้ย
<laughs> นะเราได้ผู้ที่ผ่านเข้ารอบไปแล้วสามทีมแล้วตอนนี้หาผู้เข้ารอบทีมที่สี่นะครับ กรรมการก็เรียกนะครับกัปตันทีมนะ กัปตันทีมแต่ละทีมนะครับมา จับฉลากนะครับมาเสี่ยงแดงกันว่าจะยิงประตูไหนหรือว่าใครจะยิงก่อนยิงหลัง นะครับ นะ เพราะว่าผลการเสมอเราไม่มีการต่อเวลาอยู่แล้วนะฮะ นะ
กูเห็น
เจ้าถิ่นก็ ถือศักดิ์ศรีว่าเราก็เจ้าถิ่น เอวาก็ถือว่าโอ้ยเรามีนักฟุตบอลเจ๋วๆนะครับ
สัญชาตญาณนะมึงจำ
เชิญครับกัปตันทีมแต่ละทีมนะครับ มาตกลงก่อนโอ้โห ถ้าตัวแพงจริงนะ <laughs> ก็จะมาถึงได้ <laughs> กัปตันทีมเรา <laughs> การมายิงลูกโทษโดยเฉพาะเลยเนี่ย <laughs> เบอร์หกเบอร์หกมาข้างใต้ <laughs> ลูกหลานเราเองนะครับ <laughs> นะฮะ
ก็เหมือนเมื่อวานอะคืออะความห่าง
ตอนนี้เอวาอยู่ในสนามทั้งหมดแปด เก้าทั้งผู้รักษาประตูนะครับ ผู้เล่นทั้งหมดฝ่ายละเก้าคนต้องอยู่ในสนามทั้งนั้นนะครับตามกติกาการแข่งขันยิงลูกโทษ ฝ่ายละเก้าคนเท่านั้น นะครับ นะ
คนที่หนึ่งปากของใต้บีภานุพงษ์รามไพเราะ
มันไม่รู้จะไปทางไหนไง
ไม่พลาดครับ สมควรเหมสุรินทร์คนที่หนึ่งของน้องเอวาเอ หมายเลขยี่สิบสอง
ไอ้เหี้ยมันเช็คตะข่ายผู้ตัดสินไอ้สัตว์ ขนาดเมื่อวานบอกตะข่ายขาดบอกไอ้เหี้ยกูมองไม่เห็น
ตัวเว้ย
อ่า เข้าต่างคนต่างเข้า สุภเนศบางกล้องนิดนึงสุภเนศ บุกมาใน
ใจที่ผายวิ่งเลยสามคนนี่วิ่งสุดใจเลย ไอ้ห้าคนยังพลาดยังพอพลาดได้ไอ้สามคนนี่พลาดไม่ได้ขนาดมันเหี้ยขึ้นลั่น ตั้งแต่คนที่สี่ขึ้นไปแล้ววิ่งหนาว
คนที่สองศิวะอ้นบุตรหมายเลขสิบ ปากของใต้บี
ถึงตัวเขาไอ้เหี้ยเช่
อ้าวเซฟได้ครับคุณยุทธบุญอ้อมครับในเวลานี้เป็นพระเอกนะครับศิวะอ้นบุตร
ว่าแล้วไง
เออ
ไอ้เหี้ยอาร์ตเอา
อืม
เอาเหมือนกันเหมือนกัน
<laughs> คนที่สองของ หมายเลขสี่ สมกิจสามัญเขตกร ไม่พลาดครับ ต่อไปคนที่สามของปักของใต้บีครับ สุภเนศศรีกล่อม กัปตันทีมผู้จัดการทีมผู้ส่งทีมผู้จัดงาน หมายเลข หกครับ ไม่พลาด ต่อไปคนที่สามของน้องเอวาเอ สุทธิพงษ์โพพยัคฆ์หมายเลขห้า
ไอ้เหี้ยโอ้ ไอ้เหี้ยโอ้ไม่เคยมั่นใจเลยนะ ถ้าเป็นไอ้โค้กเราพอได้
อ้าวเข้าไปก็เป็นอันว่า ทีมเอวาเอครับ สามอยู่ศูนย์ต่อสองตอนนี้พลิก
เลยก็ได้ครับพี่
ขึ้นนำได้เข้ารอบต่อไปน้องเอวาอ่ะ แล้วก็ทีมปากของใต้บีก็โชว์ฟอร์มได้สุดยอดนะครับ ขึ้นนำสองศูนย์ไม่เป็นไรครับลูกโทษก็ธรรมชาติครับ
ได้แล้วครับสำหรับทีมที่สี่ นะครับที่เข้าไปเล่นในรอบสามในรอบแปดทีมสุดท้าย นะครับ ก็จะขอไล่ลำดับมาตั้งแต่ทีมแรกเลยนะครับทีมที่หนึ่งที่เข้ารอบคือน้องเอวาบีนะฮะ นะ ทีมที่สองก็ได้แก่ทีมท่าเรือ เอฟ ซี นะครับทีมที่สามก็ได้แก่ทีมหมวดคำแสน และทีมที่สี่ก็เป็น น้องเอวาเอนะครับนะที่เข้ารอบเอาชนะปากคลองใต้โดยการ ยิงลูกโทษนะครับ สำหรับคู่ต่อไปนั้นเป็นการพบกันระหว่าง ตำรวจภูธรกำแพงเพชรพบกับสนามฝุ่น นะครับ ก็จะได้ชมฟุตบอลมันๆนะครับ ในการจัดการแข่งขันนะครับฟุตบอลห้าคนเพื่อต้านภัยยาเสพติด